ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนเส้นสุระสงครามนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาหาของอร่อยๆกินนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอเลยนะครับ มะลิเป็ดย่างนะครับ อบน้ำผึ้งนะครับ สันติโอชานะครับ วันนี้เปิดด้วย เส้นเล็กแล้วกัน เส้นเล็กลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นอะไรเนี่ย
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อค่ะ
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อเอาผมเอาเป็นลูกชิ้นเนื้อแล้วกัน มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่เลวอ่ะเพื่อนๆ อร่อยดี ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนเส้นสุระสงครามนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาหาของอร่อยๆกินนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอเลยนะครับ แล้วเส้นตรงนี้นะครับ ก็ถ้าวิ่งไปตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมไทเปนะครับ ตอนนี้ผมเห็นร้านเป็ด เห็นคนมารุมซื้อกันเต็มเลยนะครับ น่าจะอร่อยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ มะลิเป็ดย่างนะครับ อบน้ำผึ้งนะครับ น่าสนใจอะมะลิเป็ดย่าง อ๋อมะลินี่คือเป็นชื่อเจ้าของร้านมั้งนะครับ อบน้ำผึ้งนะครับ ขายยังไงครับเนี่ย
ตัวละ400ค่ะ
อ๋อขายเป็นตัวใช่ไหมครับ
ครึ่งตัว200จ้า
อ๋อ ไม่ได้บอกว่าเป็นอาหารแบบเป็นราดข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ตัวค่ะ
แต่จริงๆแล้วนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากทานแบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบว่าเจ้าเก่าเจ้าแก่นะครับ แต่ว่าร้านนี้ก็คือเขาขายเป็นตัวนะครับแต่แรกนึกว่าแบบเป็นอาหารจานเดียวนะครับ เป็นราดข้าวอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปทางตรงนู้นกัน แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าที่ผมเคยมาแล้วแล้ววันนั้นปิดนะครับ วันนั้นปิดยังไงร้านนี้เพื่อนๆก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมไปทำคอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้เปิดนะครับเพื่อนๆนะครับตำนานก๋วยเตี๋ยวเมืองลพบุรีนะครับ วันนี้เปิดด้วย วันนี้เปิดครับ วันนี้เปิด สันติโอชานะครับ วันนี้เปิดด้วย ตำนานก๋วยเตี๋ยวเนื้อลพบุรีนะครับ มาถึงแล้วนะครับ
โหเนี่ยคุณยายไพ่แดงออกมาเลยนะเนี่ยเฮียชมยังเลยนะ
มาทานก๋วยเตี๋ยวครับ มี เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อหมูอะไรอย่างงี้ทั่วไปใช่ไหมอ๋อครับ
ใช่ใช่
งั้นขอเป็นเอาเส้นเล็กแล้วกัน เส้นเล็กลูกชิ้นอันนี้ลูกชิ้นอะไรเนี่ย
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อค่ะ
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อเอาผมเอาเป็นลูกชิ้นเนื้อแล้วกัน
ได้
นะครับอันนู้นเนื้อเปื่อยเนาะ
ได้เนื้อเปื่อย
อ่ะเราลองเนื้อเปื่อยด้วยเส้นเล็กเนื้อเปื่อยลูกชิ้นเนื้อ
อันนี้หรือใส่ถุงคะ
ทานนี่ครับ
เล็กๆ
นะครับ
เปื่อย
สันติโอ้โหเก่าแก่มากเลยนะเพื่อนอันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขายมา60 กว่าปีแล้วค่ะ60 กว่าปีแล้วค่ะ
ผมยังไม่เกิดเลยเนี่ย <laughs> ขายมาตั้ง60กว่าปีนะครับสันติโอชานะครับ ตรงนี้ตำแหน่งของเขาเนี่ยก็จะอยู่ นี่จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับทางนี้ก็จะไปสิงห์บุรีนะครับไปสิงห์บุรี นะครับแล้วส่วน ตรงนี้ก็มาจากโรงแรมไทเป นะครับทาง เขาเรียกว่าปางแขกนะครับวิ่งมาจากปางแขก ผมมาในคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือร้านปิดนะครับวันนี้มีโอกาสเลยก็ต้องมาลองให้ได้นะครับว่าอร่อยสักแค่ไหนเพราะขายมาตั้ง60กว่าปีร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่น่าสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ลองมาดูส่วนรายละเอียดของเรื่องของตำแหน่งของร้านตรงนี้ก็ ผมคิดว่าเพื่อนๆคงมาไม่ยากนะครับถ้าใครที่ไม่ได้อยู่จังหวัดลพบุรีเนี่ย ก็วิ่งมาทางซอยปางแขกก็ได้นะครับแล้วก็ มาตรงโรงแรมไทเปนะครับเนี่ยเลยโรงแรมไทเปมาหน่อยหนึ่งครับก็เจอร้านนี้เลยสันติโอชานะครับหรือถ้าไม่รู้ก็ลอง search ดูใน Google Map ก็ได้นะครับนะครับตรงสี่แยกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆน่าทานอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เติมพริกอย่างเดียวแล้วกันนะครับเพื่อนๆ น้ำเขาน่าคลุกคลิกดีอ่ะน่าจะอร่อยเลย เฮ้ย ไม่เลวอ่ะเพื่อนๆอร่อยดี ตอนแรกผมนึกว่าเขาเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนะครับแต่ ไม่ใช่นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะครับ
ขอกะละมังเนื้อสดด้วยจ้า
น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ใช้ได้เลยครับ
เปื่อย เกาเหลาเนื้อเปื่อยใส่เอ็นวงใจ
นี่ก็ลูกชิ้นนะครับ อืม มีก๋วยเตี๋ยวอย่างอื่นไหมครับ หรือว่ามีแค่นี้
บะหมี่แห้งเป็นซุปแห้งก็มี
บะหมี่แห้งเหรอ บะหมี่แห้ง แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหม
เป็นหมู
ไม่มีแล้ว
มีหมู
มีหมูใช่ไหม ครับครับ อยากลองบะหมี่แห้งอ่ะเอาบะหมี่แห้งมาชามหนึ่งแล้วกัน
ค่ะใส่เป็นชิ้นเปื่อยเนาะ
ใช่ครับชิ้นเปื่อยเหมือนเดิมแต่เป็นบะหมี่แห้ง
เนื้อสดมีเอ็นมีนะคะทานเองนะ เนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วลูกชิ้น
เอาเป็นเนื้อเปื่อยดีกว่าเนื้อเปื่อยอร่อยดีครับ <laughs> เนื้อเปื่อยเขาอร่อยดีนะครับเพื่อนๆ
อันนี้แห้งค่ะ
นั่งค่ะ
เอาหมี่ขาวเนื้อรวมสองถุง
ลูกชิ้นอร่อยนะครับแล้วก็เนื้อเปื่อยเนี่ยอร่อยดีครับเพื่อนๆใช้ได้เลยครับ ขายมาต้อง60 กว่าปีรับประกันความอร่อยเลยครับเพื่อนๆ
ใส่ซีอิ๊วให้พี่เขาต่อโต๊ะ5 2
อันนี้ของผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผมถือเองก็ได้ครับขอบคุณครับ บะหมี่แห้ง เนื้อเปื่อยลูกชิ้น นะครับเมื่อกี้กินน้ำวันนี้มากินแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆ
ผี วันนี้โดนแน่เลยกลับบ้านช้ามากเลย
ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงเลยนะครับเพื่อนๆ เติมแค่พริกอย่างเดียวจบเลยแห้งก็อร่อยดีอ่ะ ผมใช้เวลากินชามหนึ่งก็ประมาณ3 นาทีหมดนะครับ <laughs>
ไม่ใส่น้ำ
อร่อยทั้งสองเมนูเลยนะครับเพื่อนๆ แบบแห้ง ลงตัว แบบน้ำ อร่อย ไม่เสียแรงนะครับที่มาถึงที่นี่นะครับ เป็นร้านที่เก่าแก่แล้วก็ขายมาตั้ง60 กว่าปีนะครับขายมานานมากตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้แห้งนี่ชามเท่าไหร่ครับ50 บาทแล้วน้ำเหรอครับ50เป็น100แล้วก็อันนี้อีก1 บาท2 บาท102 บาทโอ้ไม่แพงเลยนะครับเพื่อนๆชามละ50 บาท ของผมไม่มีคนละครึ่ง ของผมเต็มเหนียวเลยครับ <laughs> สมัครไม่ทันเขาครับ มันจะโดนยางไหมเนี่ย โหเดี๋ยวแสงไม่พอ น่ะได้ละ102 บาท ครับที่นี่มีสแกนจ่ายด้วยนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวนี้สแกนจ่ายกันหมดแล้วนะครับสะดวกสบายนะครับมีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถจะกินอะไรได้ทุกอย่าง นะครับ ถ้าเกิดว่าลืมเอาโทรศัพท์มาหรือว่าแบตหมดอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้จบเลยนะครับ <laughs> ล้างจานอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อนๆ เออแล้วขายวันไหนหยุดวันไหนอะไรเงี้ยหรือว่าขายทุกวัน อ๋อขายทุกวันไม่มีวันหยุดเลย ครับก็ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
7 โมงบ่าย 3จ้ะพี่
ถึงบ่ายสาม
จ้า
วันนั้นผมมาผมโชคไม่ดี
ปิด
ร้านปิด
พอดี
เขาบอกว่าเปิดทุกวัน <laughs> โอเคแล้วมีพวกแบบ LINE MAN อะไรอย่างงี้มีไหม ไม่มี ต้องมานั่งกินที่นี่ที่เดียวเลยนะครับเพื่อนๆหรือว่ามาซื้อใส่ถุงกลับไปกินบ้านที่นี่ไม่มี LINE MAN แล้วก็ไม่มี Shopee แต่ว่ารสชาติอย่างนี้ถือว่าเป็นร้านที่หายากนะครับเป็นร้านเก่าแก่ของในจังหวัดลพบุรีเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยถนนสุรสงครามนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆหาร้านนี้ไม่เจอนะก็ไป search คำว่าถนนสุรสงคราม นะครับ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ถือว่ามานำพาความอร่อยมาฝากกับเพื่อนๆนะครับสำหรับร้าน อะไรวะ <laughs> ชื่อร้านอะไรวะเนี่ย ชื่อร้านสันติ โภชนาใช่ไหมสันติโอชา นะครับเดี๋ยวดูกัน สันติโอชา ตายแล้วกินจนหมดแล้วลืมชื่อร้านเขานะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆลองมาดูนะครับสำหรับร้านนี้สันติโอชานะครับขายมาตั้ง60กว่าปี นะครับก็ร้านเก่าแก่ของในจังหวัดลพบุรีนะครับอยู่ เลยโรงแรมไทเปมาหน่อยเดียวนะครับตรงโค้งนะครับแล้วก็ตรงสี่แยกตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยผมจะมีปัญหาตรงนี้แหละที่ผมไปไหนมาไหนแล้วบางทีผม จำสถานที่ไม่ค่อยได้นะครับบางทีเจอป้ายบอกทางนู่นนี่นั่นแล้วผมก็ลืมนะครับอายุเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องขออภัยกับเพื่อนๆด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆรับชมแล้วก็ตรงด้านหน้าของเพื่อนๆนะครับทางด้านซ้ายมีคำว่าผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปกดเลือกซื้อขนมทานเล่นได้นะครับผมจะผูกตะกร้าไว้ทางด้านหน้านะครับยังไงก็ไปอุดหนุนแล้วก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแชร์กันเยอะๆเลยนะครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับครับ